และน้องทั้งคู่ มานั่งกันอยู่สองคน
ครับพี่
ให้เกิดความรักร้อนลนมันสุดกังวล อาวรณ์
ตั้งแต่แตกเนื้อหนุ่ม ตัวผมนั้นก็กลุ้มใจนัก ที่ได้แต่เพอ อยู่ไม่พัก
ทำไมน้อง
ที่ แอบรักสุรีพร
ส่วนแม่สาวมันธนีหญิงคนนี้ ให้น้อง
วันนี้เรา ทั้งสองอยากทดลอง ไปอ่อน
เราแบ่งรักกันคนละคน
ทั้งกรุงทนสาทร
โอ้โหมึงต้องยืนด้วย มึงกลัวคนเขาไม่เห็นมึงไงโนเกีย
เอาเปิดฉากให้ชมหนู ดาวร้าย โนเกียไม่ใช่ ลองโชว์ ไม่ใช่รุ่นเก่าดูดาวร้ายที่โชว์เอวทางเราบอกให้ ใครดูลิเกเกียรติกองโบราณเขาหลงลิเก กองแบบนี้กองมีเสน่ห์กองมีเหลี่ยมเล่บอกให้ ถ้ารักโนเกียรูปหล่อ ชาติ นี้จะไม่ขอ รักใครรักใคร
โอ้โห ฟังรู้เรื่องอีตรงรักใครรักใครนะ
เลยครับ ขอบคุณนะครับที่มีเสียงปรบมือให้นะครับ
ครับผม
น้องพี่สาธร
ว่ายังไงพี่กรุงทน
เราทั้งสองคนพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลที่มอบให้กับดาวร้ายน้องแชมป์นะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหมีมีรีเพย์ไปติดอีกใหม่อีก
ขอเวลาสักครู่นะครับ
แล้วมาใหม่ล่ะน้องแฟรงค์ไม่ทะแลบมีกับเขามั่งนะ
ไม่มีใครชอบโกงพี่
เดี๋ยวก็ได้
อ๋อน่าสงสาร
สาธรน้องพี่
ว่ายังไงพี่กรุงทน
เราทั้งสองคนพี่น้อง ได้มารับใช้ องค์พระเจ้าย่าเฮมันกับองค์จอมกษัตริย์ เขมพัฒน์
ก็ใช่สิพี่ เราได้เป็นทหาร ขอ ขอเวลาสักครู่นะครับ
ครับไปทางนู้น
ขอเวลากันนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ และเกียร์กันไม้ไม่ไม่ใครเรียกเลย
และบอกดังดังดังที่ผายนางหง่อยเป็นหมาเชียว
เกียร์ดูที่มีใครเรียกไหม
อ้าว เฮ้ยแล้วมึงไม่คิดจะเล่นอะไรมั่งเลยไง
ไม่อะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้ซ้อมกับเขาเลย จะไปเล่นอะไรล่ะ
ไม่ได้ซ้อม
งานนี้เราประคองเรื่องไปก่อน งานนี้ไม่หาเดี๋ยวงานหน้าหาตึม
งานหน้าหาเติม
อืม
เดี๋ยวกูถามมึงจริงเหอะ
อืม
มึงเคยเล่นขำมั่งไหมเนี่ย
ไอ้แจ๊บ
อะไร
ก็อย่างที่มึงพูด
พี่กรุงทน แต่พี่กับผม ไฟสูงจนเกินสักไฟรักจนเกินตัวเพราะว่าพี่ได้แอบรักพระหลานหลวงสุรีพรแต่ส่วนผม ได้แอบรักพระหลานหลวงมันธนีอยู่นะพี่
ก็ใช่ไง
ถ้าเป็นอย่างนี้จะเอายังไงต่อไปดีล่ะ
เฮ้ยน้องพี่ใจเย็นๆไว้ก่อนเจ้าอย่าลืมไปนะ ว่าพระเจ้าย่าเหมัน
พระเจ้าย่า
นั้นทรงโปรดปรานเราทั้งสองคนพี่น้องเป็นมาก
ก็ใช่สิพี่
รักใคร่ชอบพออย่างก็หักไข่ในหินไม่มีใครเนี่ยจะมาทำอะไรเราได้พระเจ้าย่านี่ต้องปกป้องตลอด
เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าในเมื่อพระเจ้าย่า เปรียบง่ายๆเปรียบมันแบ็คชั้นดีของเราอย่างนั้นเราก็จะทำอะไรก็คงไม่มีใครกล้ามาว่าเราแน่พี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงสองคนจะไปหาใครกันเนี่ย
ใช่ ฮะ จะไปหาคนรักสิวะ
จะไปหาคนรัก
ใช่
โอ้มึงไม่ชวนเพื่อนกูไปด้วยวะ
ไหนอะ
เนี่ยถ้าเพื่อนกูไปนะโอ้โหสาวกรี๊ดติดตึมอ้าวกูโยนให้พูดแล้วพูดบ้างดิ
เอาเลยพี่
ถ้าอย่างนั้น
เอาไม่พูดด้วย
มึงกับกูลงไปตื้อแม่สาวทั้งสองเลยดีกว่า
รีบไปเลยพี่
ไปพระเจ้าย่าอยู่ไม่ต้องกลัวอะไรไปด้วยกันเลย
เดี๋ยวกูไปด้วย
มึงไปกับกูเลย
music
อ๋อไอ้นี่ไม่ต้องพูดใช้เอวอย่างเดียว
มาได้ดอกรักเขามาฝากให้ใครแม่ยกแม่ยายแล้วก็ให้ใจเสีย
เอาครับ เฮ้ย
พระเอกออกลงโฉมยงก็ช่วยกันเชียร์ลงไม่เข้าคอเคลียร์ระวังจะเสียเวลา อย่ายก
ตัวผมยังโสดจำเจ้าหมดจดสดจริงเวอร์จินเรื่องจริงคิดแล้วจะวิ่งมา ถ้าชอบเบอร์โทรแทงโกก็ได้ขวัญตาให้กดไล่อีกให้ข้าจะเวทนาปราณี
โอ้โห เอวมา มึงชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาอย่างแชมป์มาถามแม่จันแจ่มมาชอบไหมเรานี่
ปวดใจผมเล่นเป็นโกงออกมาหน้าโรงก็ต้องโกงจากพี่แม่ยกแม่ย่าแม่ยายโถคุณน้าคุณนายแล้วทำไมเดินหนีห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์พันละของให้คนนั้นละของให้คนนี้
ไม่รักผมไม่ว่าอะไรอย่าเกิดเป็นดาวร้ายผมทำใจแล้วนี่ถึงรูปร่างเราพูดจักไม่โก้ถึงรูปร่างเราพูดจักไม่โก้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
แต่ว่าโอ้โห มาริโอเรียกพี
โอ้โห
่ ไป
ไปแล้วครับ
ไปเดี๋ยวกูไปด้วย
นี่
ไว้ไม่ทันเขา
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ จะพา